ครับสวัสดีครับบทที่สามนะครับการคูณตอนที่ห้านะครับโดยคุณครูสุทัศน์ สิริปักมานนท์นะครับจากโรงเรียนเทศบาลวัดดอนไก่ดีสังวรจันทสอนราษฎรวิทยานะครับ มาดูการคูณจำนวนสองหลักกับจำนวนมากกว่าสองหลักนะครับต่อจากตอนที่แล้วนะครับตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ จงหาผลลัพธ์ห้าสิบสี่คูณหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก นะครับวิธีทำนะครับ บางคนก็สร้างสร้างตารางนะครับบางคนก็ไม่สร้างตารางก็ได้นะครับแต่ก็ตั้งหลักให้ตรงกันนะครับ หรือเวลาคูณต้องคูณให้ตรงหลักนะครับ อันนี้ครูสร้างตารางขึ้นมานะครับ เอาสี่คูณก่อนนะครับ สี่คูณก่อนสี่ก็สี่หกยี่สิบสี่ใส่สี่ทดสองนะครับ สี่เจ็ดยี่สิบแปดบวกสองก็เป็นสามสิบใส่ศูนย์ทด สามนะครับ สี่สองเป็นแปดนะครับแปดบวกสามก็เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่งนะครับ สี่หนึ่งเป็นสี่บวกหนึ่งก็เป็นห้านะครับ ต่อไปเอาห้าคูณนะครับหลักสิบนะครับ ห้าหกสามสิบใส่ศูนย์นะครับให้มันตรงเลขห้านะครับ ทดสามไว้นะครับ ห้าเจ็ดสามสิบห้าเป็นสามสิบแปดนะครับบวกสามเป็นสามสิบแปดใส่แปดทดสามนะครับ ห้าคูณสองก็เป็นสิบนะครับสิบก็บวกสามก็เป็นสิบสามใส่สามทดหนึ่งนะครับ ห้าหนึ่งเป็นห้าบวกหนึ่งก็เป็นหกนะครับ ก็ขีดเส้นใต้นำมาบวกกันนะครับ ตรงนี้จะใส่ศูนย์ก็ได้นะครับตรงล่างเลขสี่นี้ครับใส่ศูนย์ก็ได้ไม่ใส่ศูนย์ก็ได้นะครับบวกมาเป็นสี่นะครับศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์นะครับหนึ่งบวกแปดเป็นเก้า ห้าบวกสามเป็นแปดนะครับแล้วก็หกไม่มีตัวบวกนะครับดึงลงมา แล้วก็ตอบได้แล้วนะครับเป็น หกหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่ นะครับ มาพิจารณาความสมเหตุสมผลนะครับ เนื่องจากนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก นะครับประมาณ สามพันสามร้อย นะครับ แล้วห้าสิบสี่ก็ประมาณห้าสิบนะครับนำมาคูณกันนะครับ ก็ได้ หกหมื่นห้าพัน นะครับ นั้นคำตอบที่เราได้ก็คือ หกหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่ นั้นก็สมเหตุสมผลนะครับ มาดูตัวอย่างที่สองนะครับ จงหาผลลัพธ์ของหนึ่งร้อยยี่สิบสามคูณยี่สิบห้านะครับ วิธีทำก็เหมือนกันครับตั้งตารางหรือไม่สร้างตารางก็แล้วแต่นะครับ ก็ หลักให้ตรงกันที่สร้างตารางก็คือเวลาคูณกันหลักจะได้ตรงกันง่ายๆนะครับ เอาห้าคูณก่อนนะครับหลักหน่วย ห้า สามสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่งนะครับ ห้า สองเป็นสิบบวกหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่ง ห้า หนึ่งเป็นห้าเป็นหกนะครับ ต่อไปเอาหลักสิบคูณนะครับสองนะครับสองคูณสามเป็นหกนะครับแต่เวลาใส่ให้ตรงกับเลขสองนะครับ สองคูณสองเป็นสี่นะครับ แล้วก็สองคูณหนึ่งเป็นสองนะครับไม่มีทดนะครับก็มานำมาบวกกัน นะครับมาบวกกันห้าบวกศูนย์ครับตรงนี้เป็นศูนย์นะครับก็เป็นห้า หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด หกบวกสี่ก็เป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะครับ นั้นสองบวกหนึ่งก็เป็นสามนั้นได้ตอบมาเป็นสามพันเจ็ดสิบห้านะครับ มาพิจารณาความสมเหตุสมผลนะครับ นั้นหนึ่งร้อยยี่สิบสามก็คือหนึ่งร้อยนะครับยี่สิบห้าก็คือสามสิบนะครับประมาณสามสิบ นั้นนำมาคูณกันก็ได้ สามพัน นะครับ นั้นคำตอบที่เราได้มานะครับก็สมเหตุสมผลนะครับ สามพันเจ็ดสิบห้า นะครับ ทีนี้มาดู ถ้าครูจะคูณแบบกระจายนะครับครูจะกระจายยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าคือห้าบวก ห้าบวกยี่สิบนะครับหรือยี่สิบบวกห้าก็ได้สลับที่ได้นะครับบวกกัน นั้นก็คูณกันนะครับเอาหนึ่งร้อยยี่สิบสามคูณห้านะครับ แล้วบวกด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบสามคูณยี่สิบนะครับ นี้หนึ่งร้อยยี่สิบสามคูณห้าก็เท่ากับ หกร้อยสิบห้าเหมือนกับข้างบนนะครับ เนี่ยหกร้อยสิบห้านะครับ แล้วบวกด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบสามคูณยี่สิบก็จะได้ สี่พัน สองพันสี่ร้อยหกสิบ นะครับก็เหมือนตรงบนนะครับใส่ศูนย์ลงไปนะครับเนี่ย นะครับค่าเท่ากันนะครับเพราะว่าเอายี่สิบไปคูณ นะครับ ครับบวกออกมาก็เท่ากันนะครับ สามพันเจ็ดสิบห้า นะครับ มาดู ในหนังสือนะครับ หนังสือนะครับสองอันนะครับสองข้อนะครับทำเองครับ ทำลงในหนังสือเลยนะครับแล้วไปดูแบบฝึกหัด ไปดูคลิปแบบฝึกหัด สามจุด ห้า นะครับ สวัสดีครับ